สวัสดีจ้า วันนี้มาถึงเมืองไทยวันแรก วันนี้อยู่พัทยานะคะ เอ้ย อยู่ภูเก็ตจ้า เดี๋ยวเราไปดูกันว่า มาปุ๊บเข้าเซเว่นปั๊บไปดูกันว่าเราได้อะไรกันบ้าง เย้ ทั้งหมดนี่น่าจะ ถึงหนึ่งพันบาท อยู่นะ โอ้โห มีอะไรกันบ้างเอ่ย อันนี้ของสามี เพราะเขาไม่ได้เอามา บอกไม่ให้มันเอามา เพราะว่าที่ถูก อันนี้เป็นน้ำยาซักผ้า นะคะ อันนี้เป็น มาสค่ะ เพราะว่าชอบชอบใช้มาสตอนกลางคืนทุกวัน นี่ไง แล้วก็จะมีที่ปิดสิว เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็น อันเนี้ย เอ่อ มันจะเป็น เอ่อ เคราติน เอาไว้ หมักผม ให้ผมดีขึ้นเนาะ เอามาแค่สองซอง แล้วก็จะมีที่เช็ดหน้า เห็นเขาบอกว่าของดีเลยเอามาลองดู เขาเรียกอะไรเซ เซรั่มแผ่น เคลียร์สิว อุดตันรอยดำพนา นี่นะคะ อันนี้คือครีมกันแดดจ้า กันแดดของ Nivea ออร่าพุ่ง อันนี้ก็จะเป็น ทั้งครีมทาฝ้าแล้วก็ครีมเซรั่มหน้าใส อันนี้เป็น เออเขาเรียกอะไรอะ กันน้ำได้ด้วย ก็เป็นอายไลเนอร์กันน้ำจากเพราะเมืองไทยน่ะ แนนน่ะ ใช้อายไลเนอร์ไม่ได้ที่เมืองไทย เพราะมันจะเยิ้มแต่อันนี้เราเดี๋ยวเราจะมาลองดูเพราะวันนี้ เป็นวันขึ้นปีใหม่ อันนี้ก็เป็น foundation นะจ๊ะ Super Stay อันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นมาสก์ผมค่ะของโดกนะคะ อันนี้ อันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยมาถึงปุ๊บจะต้องซื้อหาทันทีก็คือ ยาฉีดกันยุง เพราะเราชอบออกเดินกลางคืน ไปนั่งกินข้าว แล้วเมืองไทยยุงเยอะมาก อันนี้ก็เป็นสารส้มเพราะแฟนน่ะจะเป็นคนที่ กินตัวแรง เมื่อไหร่ที่เขา เอ่อเนิร์ฟก็คือเมื่อไหร่ที่เขาเนิร์ฟเมื่อไหร่ที่จะขึ้นเครื่องกินตัวแรงมาก หน้าร้อนก็กินตัวแรง ใช้สารส้มแล้วหาย อันนี้ก็จะเป็นมาสคาร่าแบบซอง เคยมีที่ไหนเนี่ย ไม่เคยเห็น สามารถทาคิ้วและทาขนตาได้ แบบกันน้ำนะจ๊ะ อันนี้ครีมกันแดดอีกตัวหนึ่ง นี่ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกสีทาตา <laughs> เขาเรียกอะไรอายแชโดว์จ้า แล้วก็มีน้ำดื่มสองขวด ทั้งหมดอยู่ที่หนึ่ง